สวัสดีค่ะ ปอเปิ้ลReview นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกคนนะคะมาชมชุดแต่งข้างหลังเปิ้ลเลยนะคะ แต่งแบบหล่อๆนะคะ อเมริกันสไตล์แบบนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปเนาะเรามาทำความรู้จักนะคะกับตัวข้างหลังของเปิ้ลเลย ตัวนี้นะคะเป็น nextgen Ranger Wildtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับสองนะคะ ราคาค่าตัวนะคะมาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะชุดแต่งแบบนี้เปิ้ลแต่งให้ลูกค้าแบบ ปอเปิ้ลออกให้นั่นเอง <laughs> นะคะ เรามาเริ่มดูจากกระจังหน้า ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวด้านหน้าของเขานะคะ ก็เป็นนะคะหน้าเดิมมาจากโรงงานก็หล่ออยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนอะไรเลยเนาะกระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่กับชุดแต่งสีกาไฟนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ตัวนี้เวลาลูกค้าวิ่งรถไกลๆนะคะ จะช่วยระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมมากๆเลย แล้วก็สำหรับไฟหน้านะคะ ก็มาแบบ แอล อี ดี Reflector เลยทีเดียวมาพร้อมกับ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันรูปตัว C ขนาดใหญ่ ไฟตัดหมอกนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้ว ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะสำหรับสำหรับรุ่น Wildtrak นั่นเอง เรามาดูทางด้านฝากระโปรง เพิ่มความบึกบึนนะคะ ความใหญ่ให้กับฝากระโปรงด้วยสกู๊ปแรดตัวนี้นะคะทำสีให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ เป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนั่นเอง ตัวแรกตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้เป็นสีอะไร อยากได้เป็นตัวน้องม้าน้องแรดหรือจะไม่มีก็ได้นะคะปอเปิ้ลจัดให้ แล้วก็เสริมเกาะกำบังให้กับตัวรถนะคะ ด้วยคิ้วล้อ ประดับหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นหมุดหลอกนะคะ ไม่ได้เจาะรถลูกค้าเลย ในส่วนของที่ใหญ่โตโลตัสจริงๆ ก็คือชุดยกด้านล่างนั่นเอง ตัวนี้มันยกหน้าหลังถึง สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่ยางขนาด ยี่สิบ กันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กยางของ Lenso เลย ตัวนี้ Lenso รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะสำหรับในตัวแม็กเนาะ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขบริษัทนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางของเขานะคะมาอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง อาร์ ที ศูนย์เจ็ด คือ ขนาดไซส์ยางของเขานั่นเอง ตัวแม็กตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ลายยางก็สวยงามเลยเนาะ Lenso จัดให้จัดเต็มนะคะตัวเนี้ย ในส่วนของแก้มข้างก็เป็นสีกาไฟนะคะเทอร์โบนะคะแล้วก็ระบายความร้อนได้จริง แล้วที่เห็นนะคะเป็นจุดเด่นนะคะในตัวด้านข้างก็คือสติกเกอร์นั่นเองตัวสติกเกอร์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้แบบไหนหรือลูกค้าจะออกแบบเองก็ได้นะคะแจ้งปอเปิ้ลมาปอเปิ้ลจัดให้ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะตัว Wildtrak จะเป็นตัวสีกาไฟทั้งหมดนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะคะตัว Wildtrak มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยซึ่งอาจจะไม่ติดแสงอาจจะเยอะหน่อยนะคะอาจจะไม่ค่อยเห็น ทำให้ลูกค้านะคะได้ระมัดระวังในการจอดรถในที่มืดเนาะอาจจะมีสัตว์มีพิษนะคะหรือเศษแก้วอันนี้ลูกค้าได้ระวังมากยิ่งขึ้นสำหรับตัว บันไดข้างนะคะแตกต่างไปจากรุ่นอื่นคือชายบันไดนะคะจะเป็น สีบอลนะคะสีบอลชาชาค่ะตัวนี้ จะจะเป็นโครเมียมจ๋าเลยก็ไม่ใช่เนาะเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะที่เปิดที่จับมือเปิดก็เป็นสีดำนะคะตัวรถเลย ในส่วนของราวหลังคานะคะติดตั้งมาให้จากโรงงานตัวนี้ลูกค้าสามารถ ติดตั้งแหลกเพิ่มได้นะคะในกรณีที่รถจอดหยุดนิ่งอะค่ะเขารองรับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลเลยนะคะและในส่วน ที่รถวิ่งอยู่นะคะตัวน้ำหนักตัวนี้ก็จะรองรับได้แปดสิบห้ากิโลนะคะสามารถติดตั้งแหลกหลังคาเพิ่มขนสัมภาระได้เลย ในส่วนของด้านหลังเองก็มาพร้อมกับ sport bar ตัว sport bar ตัวนี้เป็น sport bar ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะแล้วก็ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะสังเกตว่าจะมีช่องตรงนี้ ตัวนี้ลูกค้าสามารถมัดได้แล้วนะคะใช้เชือกมัดสัมภาระได้เลยต่างจากรุ่นก่อนเนาะ แล้วมาดูในส่วนของไฟกันบ้างตัวไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสวยงามเลยสังเกตว่าจะมีแบบคล้ายๆลมควันดำเนาะเพิ่มความสปอร์ตให้กับท้ายกระบะมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตัวของ Next Gen นะคะตัวท้ายกระบะตัวเปิดท้ายอ่ะเขาจะทำแบบรูปโค้งคล้ายๆสปอยเลอร์ที่เรา แต่งให้กับในตัวรุ่นที่แล้วนะคะตัวนี้ก็มาจากโรงงานเลย มาพร้อมขอบกระบะตัวนี้เนาะแล้วก็มีกันรอยเบ้ามือเปิดด้วยแล้วในรุ่น Wildtrak นะคะมีกุญแจล็อกตัวนี้ด้วยนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไปติดติดแบบฝาปิดกระบะอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถล็อกตัวนี้เพื่อไม่ให้ใครเปิดได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ช่วยในการแบบไม่ให้ไฟท้ายหายเนาะตัวนี้เราแบบ ค่อนข้างจะเดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มจะกลับมาอีกครั้งแล้วในกรณีขโมยไฟท้ายกัน แล้วในส่วนของตัวนี้ค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวนี้เปิ้ลติดตั้งเพิ่มนะคะเป็นกาบท้ายนะคะติดเน้นย้ำให้ความหล่อกับท้ายกระบะมากยิ่งขึ้นด้วยสีดำตัดสีแดงนะคะล้อกันกับสติกเกอร์ที่ติดทับกับคำว่า Ranger ที่ปั๊มอยู่ท้ายกระบะเนาะ ในส่วนของ ชายกันชนท้ายเองก็เป็นสีกาไฟนะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังทำงานคู่กันกับกล้องมองหลังด้วยนะคะเรียกว่าแบบ Wildtrak นี่ก็มาครบเครื่องอยู่เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในส่วนของที่เปิ้ลแต่งให้นะคะในรุ่นของ Wildtrak เนาะลูกค้าอยากได้แคมเปญดีๆนะคะทักเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะเปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านล่างเนาะหรือลูกค้าจะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ก็ได้นะคะรับรองได้แคมเปญดีๆได้ รถหล่อๆอย่างนี้ไปใช้งานแน่นอนนะคะ ก่อนจะจบคลิปกันไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะแล้วที่เปิ้ลเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะคะอยู่ตลอดทุกคลิปเลยจองออนไลน์กับเปิ้ลปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะเงินทุกบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์หรือเงินจองนะคะ จะให้ลูกค้านะคะโอนเข้าบริษัททั้งหมดตรวจสอบได้ พันเปอร์เซ็นต์ แน่นอนวันนี้ขออนุญาตลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะว่าเปิ้ลจะพารถแต่งคันไหนนะคะหล่อๆแบบไหนมาให้ลูกค้าได้ชมนะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ